ทับฟ้าแฟมิลี่ สวัสดีครับ วันนี้มาตามคำเรียกร้องครับผม พบกับเมนูผัดเผ็ดปลาดุกที่หลายคนเรียกร้องเข้ามาครับผม ว่างจากงานฮั้วสวนงัวควาย ก็เลยมาจัดเมนูนี้ให้ครับ มาฮอดก็ตักปลาดุกครับผม ปลาดุกที่ผมเลี้ยงไว้นี่นะครับ นี่ได้ประมาณ 10 กว่าตัว คิดว่าน่าจะพอแล้วล่ะครับ ได้ปลามาแล้วทำการคั่วเสร็จสรรพ ฟักเป็นตอนให้พอดี ใส่แป้งทอดกรอบลงไปครับผม คนๆ จักหน่อย คนๆ ให้เข้ากัน แล้วก็เอาไปทอดครับผม ตั้งไฟ ที่ตอนแรกก็ว่าสิทอดเตาถ่านครับผม บ่ทันใจใส่แก๊สนี่ละ เติมน้ำมันลงไป น้ำมันนี่ใส่หลายเติบเด้อครับ อันนี้โรยแป้งจักหน่อย ก็ทอดมันจั่งสิบ่ติดกระทะ เอาปลาลงครับบาดนี้ ค่อยๆ ลงทีละตอนทีละตอน ทอดไปจนกรอบพู้นแหละครับ กะว่ากรอบพอดีจึงเอาขึ้นมาไว้พักไว้ก็จั่งค่อยผัดครับ เอาไปทอดปลาครับผม สำหรับพืชผักสมุนไพรก็สิมีกระเทียม พริกแห้ง พริกแกง แล้วก็ตะไคร้นิดหน่อยครับผม ตำโขลกสับให้ละเอียด แล้วก็จะมีใบมะกรูด กระชาย แล้วก็พริกซอยครับผม ตั้งไฟให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วก็เครื่องแกงที่ตำไว้ครับ ใส่ลงไป คั่วผัดให้หอมจักหน่อย หลังจากนั้นก็ใส่ปลาดุกลงไปครับผม เตาแก๊สเอาไว้ทอดครับผม เตาถ่านเอาไว้ผัด เพราะว่ามันสิบ่แล้วง่าย บ่ทันเพิ่น มันสิค่ำก่อน ก็เลยเอามาตั้งดังไฟผัดเตาหนึ่ง เตาหนึ่งทอดครับ นี่มันติดซ้อนก็ขวดออกจักหน่อย พระเอกของเฮามาแล้วครับผม ปลาดุกที่ทอดกรอบไว้ เอาลงมาผัดครับบาดนี้ คลุกเคล้าให้เข้ากันกับเครื่องแกงที่เฮาผัดไว้แต่ทีแรกครับ คนๆๆ ให้เข้ากันดีๆ ครับผม เบิ่งแหน่พุ้น ถ่านไม้บกผมแดงจึ่งขึ่งเลย แต่ออนซอนบ่พี่น้อง บ่ได้ขายเด้อครับ ถ่านเอาไว้แต่ใช้แต่เจ้าของก็พอแล้วล่ะ เอาผัดต่อครับผม ผัดไปจักหน่อยแห้งๆ ครับ แล้วก็ถ้ามันสุว่าแห้งแหน่ก็เฮาก็เติมน้ำนิดหน่อย รวบรัดตัดตอน ใส่ทุกอย่างครบเบิดเลยครับ พริกซอย กระชาย ใบมะกรูด แล้วก็ปรุงครับผม ชูรส น้ำตาล น้ำปลา ซอสหอยนางรมนิดหน่อย ผัดให้เข้ากันครับผม ผัดเข้ากันแล้วบ่ต้องซิมครับรุ่นนี้ ใส่ผักกะเพราลงไปครับ บาดนี้เติมน้ำจักหน่อย ระดับเชฟวิทย์บ่มีซิม แซ่บ อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ อันนี้ที่ผมใส่เป็นกระทะน้อยนะครับ ก็สิผัดได้เทื่อละบ่หลาย <laughs> เพราะว่ากระทะใหญ่เอาไปทอดอยู่ครับ อันนี้เติมน้ำลงไปนิดหน่อย อันนี้เป็นกระทะสองแล้วครับ อันนี้เป็นกระทะใหญ่ครับ บาดนี้ เสร็จสรรพเรียบร้อย ผัดสามเทื่อครับ ได้พาข้าวหนึ่ง เทลงในบุ่ม อุ้ย อายทวนๆ คันแม่นกินเบิดนี่บ่ 10 คนพอดีพุ้นนะสิเบิด เทลงพาข้าวแล้วอายทวนๆ ครับผม เบิ่งแหน่พุ้น อุ้ย เป็นตาแซ่บคัก เผ็ดจักหน่อย หอมสมุนไพร ผักกะเพรา ใบมะกรูด พวกใส่ลงไปแล้วสมุนไพรหอมอายทวนๆ เป็นตาแซ่บครับ อันนี้ผมเฮ็ดขายถุงละ 30 บาทนะครับ บาดนี้มาตักครับผม อันนี้ตักไปครึ่งหนึ่งแล้ว มาตัก พอแต่คิดพ้อว่าต้องถ่าย ตั้งกล้องถ่าย อันนี้ 30 บาท ตัก อ่ะ ตักก็ติชมได้ครับผม ว่าน้อยว่าหลาย ว่าแซ่บว่าเผ็ดว่าเค็ม ขอบคุณทุกถุงทุกออเดอร์ ทุกการสั่งจอง สำหรับเมนูต่างๆ ที่ผมเฮ็ดขายเด้อครับผม ถ้าบ่มีพี่น้องก็บ่มีรายได้ครับผม ขอบคุณหลายๆ บ่ว่าสิเป็นลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่า มื้อนี้ผัดปลาดุกได้ 13 ถุงครับผม ถุงละ 30 บาท ก็พอได้ใช้ พอได้ซื้อรถตลาดครับผม พอได้ให้ลูกไปโรงเรียน ไปซั่นล่ะครับ ใครก็บ่เฮ็ดหยังเพิ่นหาว่า มาแล้วครับผม ตักแล้วเด้อครับนี่ 13 ถุง มีออเดอร์ 10 ถุง อีกสามถุง
ข้าวมาส่งครับ
ไผเห็นไปขายก็ถามซื้อเอาครับ ไปครับ บาดนี้ เฮือนนี้เพิ่นสั่งสองถุง จัดไปครับ
60 บาทครับ แล้วหรือบ่ดำนา
โอ้ย วันคืน
ห่วย บ่เจ้าเนี่ย
เจ้าบ่ได้
<laughs>
โอ้ย มีแต่แผล 60
หนึ่งบ้านผ่านไป ไปกันต่อครับ อันนี้บ้านปุนปุนครับผม ลูกค้าประจำทุกเมนู ขอบคุณหลายๆ เด้อปุนปุน สั่งทุกเมนูเลยครับ โอ้ มื้อนี้ได้แต่ใบร้อย
ได้ร้อยใบเดียว มันก็บ่ออกอันมาให้แน่
บ่โป่งแน่เนาะ
เออ
บ่ออกเมียแพร่พันธุ์เนี่ย ขอบคุณครับ ใบร้อยบ่ ว้าย ยังเอา
จักบาทนี่
30 บาทครับ
คืนเด้อ
ครับ กับข้าวมาส่งครับ ผัดปลาดุกครับ ข้าวมาส่งครับ นี่เงิน มา เอาเงินมา เอาของไป เอามาเบิดติ ว้าย ลุบมันแล้วแนวนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกถุงทุกออเดอร์ ทุกการติดตาม ทุกการรับชม ซอยเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ได้เด้อครับ ขอบคุณครับ